ครับเรียนท่านกรรมการนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับคนสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคนสุดท้ายมาหลายเวทีนะครับ ครับผมนะครับนาย Nattapong วงศ์ทองจันทร์นะครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแม่ทะพัฒนศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนนะครับจะได้มานำเสนอ Best Practice ครูนะครับชื่อผลงานนะครับการพัฒนารูปแบบ MTPS โมเดลรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริตชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เพื่อพัฒนาคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตครับซึ่งมีที่มาและความสำคัญก็คือว่าปัญหาการทุจริตนะครับทำให้ปปชและสปทที่ทำหลักสูตรต้านทุจริตขึ้นให้เราได้เรียนกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่การจัดกิจกรรมการเรียนในที่ผ่านมานะครับนักเรียนก็ยังขาดทักษะกระบวนการคิดนะครับและจากพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นแรงบันดาลใจจึงได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้รูปแบบ MTPS โมเดลขึ้นโดยมีจุดประสงค์ดังนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อ พัฒนารูปแบบ MTPS โมเดลรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้รูปแบบ MTPS โมเดลราย สี่ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตครับ ซึ่ง มี คำเป้าหมายนะครับในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะครับก็ผู้เรียนร้อยละร้อยนะครับผ่านเกณฑ์ที่กำหนดผู้เรียนร้อยละร้อยมีความพึงพอใจต่อรูปแบบในการจัดนะครับและผู้เรียนร้อยละร้อยมีคุณลักษณะนะครับห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตที่กำหนดเรากำหนดเกณฑ์ไว้ในร้อยละแปดสิบนะครับที่เกณฑ์ที่กำหนดเป็นไปตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับเป้าหมายเชิงคุณภาพนะครับผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมและความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตในระดับดีเยี่ยมผู้เรียนมีคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตระดับดีเยี่ยมและผู้เรียนมีค่านิยมและมีประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับในกระบวนการผลิตผลงานนะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับการออกแบบนวัตกรรมก็เริ่มจากใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ นะครับเริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับจากนั้นก็มาวิเคราะห์เนื้อหาวิเคราะห์กิจกรรมของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รายวิชาป้องกันการทุจริตในหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองนะครับเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงนะครับกับคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตและปฏิญญาโรงเรียนสุจริตนะครับ จากเราวิเคราะห์กันทั้งหมดแล้วก็ จึงได้มาออกแบบนะครับออกแบบสื่อผสมนะครับตัว M นี้มัลติมีเดียก็คือสื่อผสมนะครับในรูปแบบของเราได้ทั้งหมดอยู่ห้าชุดชุดที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมชุดที่สองไม่ทนต่อการทุจริตคิดฐานสองนะครับชุดที่สามจริยธรรมกฎหมายป้องกันทุจริตอันนี้จะมีตัว P มีกฎหมายในด้านของการป้องกันซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเราจำเป็นจะต้องเอาเนื้อหาตรงนี้มาก็คือเรื่องของ conflict of interest ซึ่งนักเรียนม สี่ ต้องเรียนนะครับและหน่วยที่สี่คิดได้ไอเป็นนะครับชุดที่สี่จะเป็นของหน่วยที่สองแล้วชุดที่ห้าครับเราก็ต้องเน้นพอเพียงอย่างยั่งยืนนะครับ ตัวที่ห้าเลยครับที่น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือ S Sufficient มาใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปใช้หน่วยสตองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวพันกับชุดที่หนึ่งที่สองเลยที่เราเห็นมา ที่หนึ่งสอนกฎหมายสอนคิดแยกแยะพอไปถึงชุดที่สามไปปลูกผักหลังทำน้ำยาล้างจานซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับการต่อต้านการทุจริตนะครับวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอให้มันเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับส่วนนะครับหลังจากเราออกแบบเสร็จก็เอาไปทำการสอนตามแผนตามคู่มือการใช้ชุดสื่อผสมโดย M Master ก็คือวิทยากรตัวครูที่ผ่านการอบรมโดยปปชซึ่งตัวผมเองได้ผ่านการอบรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อจะมาขับเคลื่อนหลักสูตรนี้ในโรงเรียนนะครับแล้วก็สอนโดยใช้แผนการสอนนะครับที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับแบบการใช้แบบ five step บ้างนะครับแบบการใช้โครงงานเป็นฐานบ้างนะครับอันนี้ก็จะมีในแผนการสอนนะที่จัดขึ้นและก็ที่สำคัญเลยนะครับที่ Teaching ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาประกอบเพื่อส่งเสริมระบบคิดแบบฐานสองนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับการวัดและประเมินผลทุกกระบวนทุกขั้นตอนจะต้องมีการมีส่วนร่วมทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดนะครับให้มีการประเมินแบบสามร้อยหกสิบองศาเพื่อจะดูพฤติกรรมของนักเรียนทั้งในและนอกโรงเรียนและ สี่ เอส ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ STEM หมายถึงการพัฒนาอย่างเป็นระบบในที่นี้ก็คือ พี ดี ซี เอ นั่นเองนะครับเราก็จะได้รูปแบบการพัฒนานะครับในโมเดลของเรา MTPS ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้นและก็เพื่อพัฒนาคุณลักษณะโครงการห้าประการโครงการโรงเรียนสุจริตและปริญญาโรงเรียนสุจริตนะครับผลประสิทธิภาพของงานนะครับก็จะเห็นได้ว่าผลสัมฤทธิ์นะครับของนักเรียนปีการศึกษา สองพันหกสิบห้า ที่เราทำเนี่ยก็สูงกว่า สองพันหกสิบสี่ ด้านต่างๆและคุณลักษณะห้าประการนะครับและนักเรียนก็มีความพึงพอใจต่อการใช้ชุดสื่อผสมทั้งห้าชุดนะครับนอกจากนี้นะครับครูนะครับก็ได้นำรูปแบบนี้ไปปรับใช้กับชั้นอื่นๆนะครับและก็นำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้จนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศสองปีที่ผ่านมานะครับ การใช้ทรัพยากรนะครับเราก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโปร่งใสเป็นไปตามแผนปฏิบัติการในกลุ่มสาระสังคมศึกษาและเรายังมีแผนของโรงเรียนเนี่ยจะมีแผนในเรื่องของโรงโรงเรียนสุจริตโดยเฉพาะเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนรับผิดชอบเช่น ไอ ที เอ หลักสูตรต้านทุจริตปปชน้อยหรือบริษัทสร้างการดีนะครับเราก็จะบูรณาการกับตรงนี้ด้วยครับ นะครับผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ทั้งสี่ข้อหนึ่งเราก็ได้รูปแบบในการพัฒนานะครับเป็นสื่อผสมนะครับห้าชุดนะครับต้องมีคู่มือการใช้แล้วก็ต้องมีแผนด้วยนะครับในการใช้นะครับ นอกจากนี้นะครับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะครับหลังเรียนก็ สูงกว่าก่อนเรียนนะครับแล้วก็มีความพึงพอใจนะครับต่อการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบนี้อยู่ในระดับมากที่สุดนะครับ ผลสัมฤทธิ์ของงานเพื่อบรรลุตามคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดนั้นซึ่งเป็นกิจกรรมในชุดสื่อผสมที่สองที่หนึ่งที่สองและที่ห้านะครับนอกจากการประเมินระดับประเมินทักษะกระบวนการคิดได้ร้อยละร้อยแล้วนะครับก็ยังพบว่านักเรียนสามารถผลิตสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริตเช่นผลิตสื่อไม่เอาน้ำที่โรงเรียนไปล้างรถของตนเองนะครับไม่ชาร์จแบตโทรศัพท์ที่โรงเรียนนะครับจนทุกวันนี้โรงเรียนเราไม่มีนักเรียนเอาโทรศัพท์ไปชาร์จที่โรงเรียนเลย นะครับอันนี้แสดงว่าเขาแยกประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมได้ออกจากกันได้โดยอัตโนมัตินะครับ นะครับนอกจากนี้นะครับกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีวิถีใหม่นักเรียนก็ใช้ในการนำเกมหลายๆอย่างเก้าอี้ดนตรีเมื่อก่อนแพ้คัดออกแพ้คัดออกเหลือคนชนะคนเดียวอันนี้ส่งเสริมการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันแบบใหม่เราไม่ใช้แบบนั้นเราเล่นใหม่ครับจำนวนคนเท่าเดิมแล้วเก้าอี้ออกแล้วเล่นเป็นกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มไหนที่รวมรวบรวมหรือนั่งได้ครบสามัคคีกันอันนั้นเลยครับส่งเสริมประโยชน์ส่วนรวมนี่ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมนะครับที่สอดคล้องนะครับแล้วเรื่องที่ความซื่อสัตย์ก็ สถิติของหาได้คืนของโรงเรียนก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับการอยู่อย่างพอเพียงนะครับการผลิตสื่อโดยใช้หลัก สตอ โมเดลนักเรียนก็เข้าใจนะครับในการทำงานด้านจิตสาธารณะนะครับ การดูแลรับผิดชอบพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียนนักเรียนก็ทำได้โดยอัตโนมัตินอกจากนี้นะครับการสอดคล้องกับปฏิญญานะครับการปลูกการป้องกันนะครับการป้องกันนะครับนักเรียนก็สามารถสร้างกฎเช่นสร้างกฎในห้องเรียนว่าเราจะไม่โทรศัพท์มาชาร์จต่อไปก็เป็นกฎของโรงเรียนนะครับแล้วก็มีการรณรงค์นะครับต่อต้านการทุจริตทั้งในและนอกโรงเรียนในโอกาสต่างๆเช่นกีฬาสีอะไรอย่างนักเรียนก็ทำนะครับการปลูกฝังนะครับนักเรียนก็สามารถเอาไปจัดค่ายนะครับให้นักน้องโรงเรียนประถมได้ถ้าเขารู้จริงเขาต้องไปจัดค่ายได้นะครับไปให้ความรู้คนอื่นได้เป็นการปลูกฝังไปในตัวและเป็นการขยายเครือข่ายด้วยนะครับเรามีเครือข่ายโรงเรียนประถมนะครับจุดสูงสุดของโครงการโรงเรียนสุจริตผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขยายเครือข่ายเพื่อความยั่งยืนนะครับที่เราเชื่ออย่างนั้นนะครับเราต้องทำต่อไปประโยชน์ที่ได้รับครูก็ได้รูปแบบนะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับโดย เอ็ม ที พี เอส Model และก็ตัวครูผู้สอนเองก็ได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจัยความสำเร็จก็ได้แก่ตัว เอ็ม ที พี เอส นั่นแหละครับที่พูดมาทำให้เกิดความสำเร็จตัว เอ็ม ที พี เอส เป็นตัวปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้เราได้ทำนวัตกรรมตัวนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับ บทเรียนที่ได้รับนะครับก็แบ่งเป็นสามหัวข้อย่อยนะครับก็ สิ่งที่ได้รับนะครับโรงเรียนก็ได้แนวทางในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาได้อย่างมีคุณภาพนะครับแล้วก็เกิดเครือข่ายและข้อสังเกตและข้อควรระวังในการนำนวัตกรรมไปใช้ก็ควรวิเคราะห์ผู้เรียนให้ครบทุกด้านแล้วก็ควรศึกษาแผนการสอนและคู่มือการใช้ให้เข้าใจนะครับแนวทางในการพัฒนาให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นก็ควรพัฒนาร่วมกับเครือข่ายทั้งในและนอกโรงเรียนนะครับนอกจากเรามีเครือข่ายในโรงเรียนก็ต้องมีเครือข่ายนอกโรงเรียนด้วยนะครับการเผยแพร่นะครับก็เผยแพร่ทางด้านของสื่อโซเชียลต่างๆทั้งช่อง Facebook TikTok ไลน์ส่วนตัวไลน์กลุ่มอันนี้ก็เผยแพร่เป็นประจำแล้วก็เผยแพร่ปีนี้ก็เห็นน้องๆเอารูปแบบของหลักสูตรมาแข่งกันก็เยอะนะครับก็ดีใจที่เขาเอาไป เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นวิทยากรนะครับในการขับเคลื่อนของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของสพมลำปางลำพูนแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงโรงเรียนระดับประถมและปปชจังหวัดก็ได้มาติดต่อให้ช่วยขยายผลนะครับตอนนี้มีนโยบายจะขยายจากสามสิบเป็นห้าสิบนะครับปปชก็มาขอคำแนะนำเราก็ทำงานร่วมกันกับปปชจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้นะครับหนึ่งนะครับในรูปแบบนี้มันมีทั้งหมดห้าชุดการจะเอาไปใช้เนื่องจากเนื้อหามันใหม่มันหนักครับเนื้อหาของม.ปลายบางอันเนี่ยเป็นกฎหมายสาขามหาชนเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเราจำเป็นจะต้องศึกษานะครับคู่มือและก็แผนการสอนให้เข้าใจนะครับก็นำไปใช้ครับก็คงเสนอแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตใช้สิทธิ์ใหม่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็ คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ คุณครู Nattapong วงศ์ทองจันทร์นะครับ เราได้ตัวอย่างดีๆในการนำหลักสูตรต้านทุจริตไปใช้นะครับ หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองม สี่ ก็หวังว่าจะมีม ห้า ม หก ในหน่วยอื่นๆอีกให้ครบนะครับ
เดี๋ยวปีหน้ามาอีกแล้ว
ครับผม <laughs> โอเค แล้วก็ เผยแพร่ได้ไหมครับห้า ห้าหน่วยห้าเล่ม
ครับเผยแพร่ได้ครับ
เผยแพร่ใช่ไหมครับ
ครับ
โรงเรียนไหนที่สอนในระดับมัธยมก็ติดต่อได้นะครับ เป็น อันนี้คือผลงานหรือเปล่าครับ หรือว่า
อ๋อเป็นเป็นทำมาตรงนี้เลย
ทำมาเฉพาะเรื่องนี้เลยนะครับ
งานนี้เลยครับก็ทำมาตั้งแต่ปีหกสองหกสาม
อ๋อครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ทำมาตั้งแต่ปีหกสาม
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะน่าสนใจเพราะว่าผอเป็นผอเขตมัธยม นะคะ เครือข่ายเครือข่ายแล้วนะคะคือเห็นในส่วนของ สงสัยนิดนึงว่าที่เป็นชุดสื่อผสมเนี่ย นะคะที่ครอบคลุมทั้งในคุณลักษณะทั้งห้าประการเนี่ยผอที่นั่งดูรายละเอียดเมื่อกี้มันมันครบไหม สรุปว่ามันครบนะคะพอพยายามเจาะไปรายละเอียดทีนี้ชุดของแต่ละชุดรายละเอียดของประโยชน์ส่วนรวมไม่ทนต่อทุจริตเหล่านี้ ถามนิดเดียวว่าเป็นผลงานของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษไหม
อ๋อไม่ใช่เลยไม่ทำตรงผมทำเฉพาะหลักสูตรต้านทุจริตโดยตรงเพราะผมไปอบรมกับท่านอุทิศเมื่อปีหกหนึ่งแล้วสอนเนี่ยพอผมไปแข่งระดับการใช้หลักสูตรก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีปัญหาว่ามันเป็นนามธรรมแล้วทำยังไงจะให้สอนง่ายเข้าใจง่ายก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นโดยใช้สื่อ
ถ้างั้นถ้างั้นยก
เป็นสื่อผสมมันจะได้หลากหลายและมันต้องห้าประมาณ สามถึงห้า ชุด สิบแปด ชั่วโมงมันถึงจะแรงพอที่จะขับเคลื่อนนะครับ
ใช้คำว่าแรงเลยนะก็คือเนื้อหามันเกิดความสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่มีเค้าโครงที่จะทำในส่วนของมัธยมศึกษาปีที่ห้าที่หกต่อไปไหมคะหรือว่าใช้ชุดนี้สามารถที่จะใช้ได้ถึงสี่ห้าหกเลย
ถ้าพูดถึงผมวิเคราะห์เนื้อหาตั้งแต่ม หนึ่งถึงมหกจริงๆวิทยากรของครูเนี่ยวิเคราะห์ตั้งแต่ปฐมวัยยันมหกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสี่หน่วยก็จริง ทั้งหลักสูตรเลยแต่ความยากง่ายต่างกันแต่เราประเมินหลักสูตรมาสองปีพบว่าหลักสูตรต้านทุจริตเนี่ยขาดไปเรื่องหนึ่งคือความคิดรวบยอดก็เลยไม่รู้ว่าประถมสอนแค่ไหนมัธยมต้นแค่ไหนมัธยมปลายแค่ไหนแต่นี้ก็มสี่เป็นพื้นฐานก็ถ้าจะต่อยอดไปมห้ามันก็เรื่องเดิมแต่มันจะมีความลุ่มลึกของเนื้อหาเช่นกฎหมายเนี่ยมสี่เรียนกฎหมาย Conflict of Interest แค่มาตราสี่แค่คำว่าเจ้าพนักงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ถ้าเป็นมห้ามหกเขาต้องเรียนหนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด แล้วก็บทเรียนอาการทับซ้อนของระดับโลกอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ครับก็จำเป็นจะต้องพัฒนาไป
โอเคขอบคุณมากนะคะ ขอให้ท่านจะชื่นชมนะคะในส่วนของหลักสูตรต้านทุจริตเนี่ยตรงประเด็นมากเลยเดี๋ยวท่านสนจะวิเคราะห์อีกสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
ครับขออนุญาต แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยคนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมมากๆในใน เบสที่นำเสนอครั้งนี้นะครับก็ จริงๆแล้วเรื่องของหลักสูตรเนี่ยถ้าเดี๋ยวปีหน้าไปอีกห้องหนึ่งนะครับปีนี้มาเอาผลงานเรื่องเบสตรงนี้ก่อนของเราก่อน
คือผมได้มาสองปีไม่ให้ไปแล้วครับ
การขับเคลื่อน อ๋อห้องนั้นได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ชนะเลิศมาสองปีแล้วครับปีที่แล้ว
เรื่องของการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นห้องนั้นนะครับแต่ไงพอมาห้องนี้แล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าเรื่องของการการใช้การทำให้เป็นนวัตกรรมเนี่ยสื่อมัลติมีเดียที่ท่านทำขึ้นมาเนี่ย มันชัดเจนนะครับในในความรู้สึกของเราแต่ว่ามีจุดเดียวเล็กๆที่มันเอ๊ะผมเอ๊ะนะครับขออนุญาตเอ๊ะเพราะว่าผมไปเอ๊ะที่เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่ตรวจหลักสูตรบ่อยนะพอมองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ปรากฏที่ทำให้ผมเอ๊ะก็คือเรื่องของรหัสวิชานะครับรหัสวิชาท่านกำหนดไว้ว่าเป็นมัธยมศึกษาปีปีที่สี่เนาะนะครับปีที่สี่เนี่ยเพราะฉะนั้นพอบอกสามศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง ผมก็เลยเอ๊ะนะครับนะ ทุกทุกท่านคงจะทราบนะครับว่าหลักนะครับขออนุญาตอย่างนี้นะครับหลักของการกำหนดรหัสวิชาเนี่ยเรามีทั้งหมดหกหลักเนาะหลักแรกคือเป็นพยัญชนะนะครับคือวิชาอะไรก็อย่างนั้นสอเสือนี่แสดงว่าเป็นสังคมเนาะนะครับหลักที่สองคือระดับชั้น ระดับชั้นนี่ก็คือ ระดับ หนึ่งก็คือป หนึ่งถึงปหกช่วงชั้นนะครับสองก็คือมัธยมต้นนะครับแล้วก็สามมัธยมปลายนะครับพอมาเอ๊ะนี่คือตัวเลขศูนย์
ช่วงชั้นครับช่วง
นะ มันควรจะเป็นเลขสี่เพราะท่านบอกว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ไม่ใช่ครับจะควรต้องเป็นเลขหนึ่งถ้าเป็นช่วงชั้นมปลายแต่เราไม่ใส่เลขหนึ่งสองสามมสี่คือเลขหนึ่งมห้าคือเลขสองมหกคือเลขสาม
ใช่แต่ที่ท่านใส่เลขศูนย์
แต่ผมใส่ศูนย์เพราะว่าเราพัฒนาหลักสูตรมาจากว่ามันเป็นวิชาเพิ่มเติมมันอาจจะเรียนแบบ ไม่ไม่ได้เรียนครบอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเริ่มต้นครั้งแรกปีหกสองเนี่ยมันเริ่มเรียนตั้งแต่มหกอะครับ
ครับคือเลขศูนย์เนี่ยคือไม่กำหนด
มันสามารถโยกได้
ระบุระดับชั้นคือสามารถเรียนชั้นไหนก็ได้เรียนชั้นไหนก็ได้ในระดับชั้นม.ปลาย
ใช่ใช่ในมปลายครับ เพราะตอนนั้นหลักสูตรกำลังทำใหม่มันไม่นิ่งครับบางคนเขาย้ายโรงเรียนมาอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ครับผม มี A ตัวเดียวส่วนเลขสองต่อมาก็คือเป็นวิชาเพิ่มเติมเนาะถ้าหนึ่งเข้าพื้นฐานนะครับส่วนเจ็ดหนึ่งนี่ก็ไม่ไม่ไม่สนใจหรอกมันเป็นลำดับวิชานะว่าจะเป็นลำดับที่เท่าไหร่คือ A ตัวเดียวคือเลขศูนย์นะแต่ถ้าท่านไม่ระบุว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ท่านใช้คำว่า ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายคือจะจะสอนในในระดับชั้นไหนก็ได้สี่ ห้าหรือหกอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณมากเอตัวเดียวนอกนั้นชื่นชมนะครับ
ในคำอธิบายรายวิชาเราก็บอกว่าตอนปลายนะครับมัธยมศึกษาแต่ตรงนี้เราเอามา มาใช้ม สี่
ครับผมเมื่อชั้นม
เราใช้ม สี่
สี่ ก็ต้อง
ขอบพระคุณมากครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลขศูนย์เป็นเลขสี่ซะจะได้ชัดชัดขึ้นจะได้ไม่มีใครเอ๊ะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ เสร็จสิ้นกระบวนการในการนำเสนอนะคะของคุณครูถอดบทเรียนนะคะ Best Practice ของคุณครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เสร็จสิ้นทั้งหมด เสร็จสิ้นทั้งหมด สมาชิกคุณครูมีครบไหมคะ?